ยางใหม่มาเพิ่มแล้วนะคะ นี่ ยางไทยใช้ดีราคาประหยัดนะคะ ยางใหม่หลินหลง มีรับประกันสินค้าด้วยนะคะหนึ่งปีเต็ม สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหก นี่จะเป็นสองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหก สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะ มีหลายเบอร์ให้ลูกค้าเลือกนะคะ นี่เป็นยาง เอ ที เส้นละ สองพัน กว่าบาทนะคะ นี่ สองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ นี่ สองห้าห้าเจ็ดสิบสิบห้า มีให้ลูกค้าเลือกหลายเบอร์เลยนะคะ จะเป็นเก๋งเป็นกระบะนะคะ สองห้าห้าเจ็ดสิบสิบห้านะคะ นี่ หรือจะเป็นสองหกห้าหกสิบสิบแปด สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ คอตวิน เอ ที ทู นะคะ นี่มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายชุดเลย จะเป็นเก๋งเป็นกระบะนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ
ได้เส้นละสามร้อย